สวัสดีครับ กลับมาพบกับใช้ S YouTube กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยเราก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องรถที่น่าสนใจนำมาฝากเพื่อนๆกันอีกแล้วนะครับ 2-3 คลิปที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ได้ทำเรื่องราวเกี่ยวกับรถยนต์ไฟฟ้าไปค่อนข้างที่จะเยอะแล้วนะครับ โดยเฉพาะรถในตระกูลอย่างว่างเนี่ยก็ถือว่าเป็นรถที่มีเทคโนโลยีที่เรียกว่าเหลือจะเชื่อหลายรุ่นเลยนะครับ แต่มาในวันนี้เนี่ยเราจะขอมาเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับค่ายญี่ปุ่นที่ขายดีที่สุดในโลกอย่าง Toyota บ้างนะครับ ซึ่งล่าสุดนะฮะ Toyota เนี่ยเขาก็ได้เพิ่งขายรถยนต์ไฟฟ้านะฮะที่ถูกที่สุดราคาประมาณ 15,000 เหรียญสหรัฐนะครับ แล้วก็ได้รับคำสั่งซื้อ 10,000 รายการนะฮะภายในแค่ 60 นาทีเท่านั้นอย่างที่เราเนี่ยเคยทำคลิปให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้รับชมไปแล้วนะครับ แล้ว Toyota แล้วก็ Lexus เนี่ยเขาเล็งว่าจะเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้าอีกถึง 15 รุ่นกันเลยทีเดียวนะครับ ภายในปี 2027 นี้นะฮะ แต่ว่าเขาบอกว่านั่นก็เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นสำหรับ Toyota นะฮะในการที่จะทำตลาดรถยนต์ไฟฟ้าแบบใหม่ๆนะฮะคือจะเปิดตัวรวดเดียวเนี่ย 15 รุ่นนะแต่ว่า Toyota เขาก็บอกว่าอันนั้นเนี่ยเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นของสงครามเท่านั้นนะฮะ ซึ่งเขาก็บอกว่า Toyota ก็เล็งที่จะเปิดรถยนต์ไฟฟ้าอีกหลายรุ่นนะฮะ โดยเฉพาะรถยนต์ SUV นะฮะที่ Toyota บอกว่าจะผลิตในสหรัฐอเมริกานะฮะในรัฐเคนตักกี้แล้วก็ในแถบอินเดียนานะฮะท่านผู้ชมก็พอจะทราบข่าวจากช่องเราแล้วนะฮะว่าตอนนี้ Toyota เขามีโรงงานผลิตแบตเตอรี่แล้วก็รถยนต์ไฟฟ้าแยกออกมาอีกทีจากประเทศญี่ปุ่นนะฮะมาลงในสหรัฐอเมริกาตลาดที่ใหญ่ที่สุดของ Toyota ที่หนึ่งนะฮะซึ่งเขาบอกว่าที่นี่เนี่ยเขาจะทำแต่รถยนต์ไฟฟ้านะครับแล้วก็จะเปิดตัวรวดเดียวถึง 15 รุ่นภายในปี 2027 นะครับ ซึ่งข่าวจากนิเคอิเอเชียล่าสุดเนี่ยก็มาเสนอเพิ่มเติมอีกด้วยนะฮะว่ารถยนต์ไฟฟ้าจาก Toyota เนี่ยก็จะมีรถยนต์อย่าง Hilux นะครับที่จะผลิตเป็นรถยนต์ไฟฟ้าหรือเรียกว่ากระบะไฟฟ้าก็ได้นะฮะแล้วก็มีการผลิตในประเทศไทยด้วยนะครับตั้งแต่เดือนตุลาคมเป็นต้นไปนะฮะนั่นก็หมายความว่าในมอเตอร์เอ็กซ์โปตอนปลายปีนะฮะค่ายจีนอาจจะโดนค่าย Toyota ทิ้ง bomb ส่ง Hilux กระบะตามที่เป็นข่าวเนี่ยลงมาแข่งขันก็ได้นะฮะงานนี้ Toyota เริ่มที่จะเอาจริงเอาจังกับรถยนต์ไฟฟ้ามากขึ้นแล้วนะฮะถึงแม้เทคโนโลยีจาก Toyota เนี่ยจะไม่ได้ล้ำถึงขนาดรถยนต์ไฟฟ้าจากจีนก็ตามแต่นะฮะแต่ว่าขึ้นชื่อของรถยนต์ไฟฟ้าหรือว่ารถยนต์เป็นแบรนด์ญี่ปุ่นจาก Toyota ตรงนี้นะฮะเราเชื่อมั่นว่า วัสดุอุปกรณ์นะฮะหรือว่าเรื่องราวเกี่ยวกับศูนย์บริการเนี่ยรับรองว่าน่าจะเหนือกว่าทางด้านค่ายจีนที่ตอนนี้เนี่ยกำลังเป็นกระแสอยู่ในโลกของโซเชียลเรียกว่าหนักหนามากๆเลยนะฮะโดยเฉพาะข่าวคราวปัญหาเนี่ยถาโถมมาที่ค่ายจีนหลายๆแบรนด์เยอะมากๆเลยนะครับ แล้วเขาบอกว่ารุ่น Hilux เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะผลิตในประเทศไทยนะฮะแล้วก็จะประกอบในอาร์เจนตินาด้วยนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นข่าวล่าสุดของทางด้าน Toyota นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเรามีข่าวที่น่าเหลือเชื่อของทางด้าน Toyota นะฮะแต่ว่าเป็นข่าวคราวที่เกี่ยวกับความคงทนของรถยนต์ของเขานะฮะเรียกว่าพอเราเนี่ยได้อ่านเรื่องราวทั้งหมดแล้วก็อ่านใจความสำคัญนะฮะจนวันนี้เนี่ยเราถึงขนาดต้องมาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังแล้วก็จะสรุปใจความสำคัญที่น่าสนใจนะฮะแล้วก็จะมาขอความเห็นจากท่านผู้ชมเหมือนเดิมนะครับ คือเรื่องราวนี้นะฮะมันเกริ่นนำที่ว่ามันมีการขับรถบรรทุกของ Toyota อยู่รุ่นหนึ่งนะฮะเขาบอกว่ามีการใช้งานเป็นระยะทางมากกว่าถึง1ล้านไมล์นะท่านผู้ชมในช่วงเวลา9ปีนะฮะเขาบอกว่า Toyota เนี่ย ถือเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่เลยนะฮะเขาบอกว่า Toyota รุ่นนี้เนี่ยได้ตัดสินใจมอบรางวัลให้กับเจ้าของรถยนต์รุ่น Tundra นะฮะซึ่งรถรุ่นนี้เนี่ยยังไม่มีขายในประเทศไทยแต่ว่าเล็งๆว่าจะเอาเข้ามาเหมือนกันนะฮะเรียกว่ารูปร่างหน้าตาก็จะคล้ายๆไฮลักซ์กระบะของเราธรรมดานี่นะฮะแต่ว่าชื่อรุ่นของมันก็คือ Toyota Tundra นะครับซึ่งเรื่องราวตรงนี้เนี่ยคือ มีคนใช้รถนะฮะ Toyota รุ่น Tundra รุ่นปี 2007 วิ่งไปแล้วถึง1ล้านไมล์นะครับหรือว่า1,600,000 กิโลนะฮะท่านผู้ชมโอ้โหลำพังรถที่วิ่งในประเทศเรานะฮะ100,000 กิโลนะฮะถ้ามาดูไมล์เนี่ยก็ว่าเฮ้ยวิ่งได้อย่างไรแสนโลนะแต่ว่าคนนี้เนี่ย1,600,000 กิโลฮะแล้วก็ประกอบขึ้นที่โรงงานในแบรนด์ในเมืองของรัฐเท็กซัสในสหรัฐอเมริกานะเจ้าของรถ คุณวิกเตอร์เชฟเพิร์ดนะครับขับเป็นประจำจากบ้านเนี่ยไปถึงเมืองเวอร์จิเนียนะฮะเขาบอกว่าเขาจะไปทำงานนะครับโดยเขาใช้รถคันนี้เนี่ยเฉลี่ยปีละ 125,000 ไมล์นะหรือว่าปีละ 200,000 กิโลนั่นเองนะครับแม้ว่านายเชฟเพิร์ดเนี่ยจะวิ่งได้ระยะทางที่น่าประทับใจนะครับแต่รถกระบะคันนี้เนี่ยก็ยังคงรักษาเครื่องยนต์เกียร์แล้วก็สีเดิมเอาไว้ได้นะโดยเข้ารับบริการจากตัวแทนจำหน่าย117 ครั้งแล้วฮะเพื่อให้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนสายพานและตรวจเช็คตามกำหนดเป็นประจำนะฮะรถกระบะของฉันเนี่ยดูดีมากและยกเว้นมีเพียงรอยบุบเพียงเล็กน้อยเท่านั้นก็แทบที่จะเหมือนใหม่นะแม้แต่เบาะก็ดูเหมือนกับตอนที่คุณเชฟเพิร์ดนั้นเขาซื้อมานะฮะเบาะมันไม่สะอาดเหมือนเดิมแต่มันก็ไม่ได้พังหรือว่าสึกหรอนะฮะคุณเชฟเพิร์ดเนี่ยเขาเล่าให้กับศูนย์บริการที่คุณเชฟเพิร์ดเนี่ยเขาซื้อมานะครับ ซึ่งในสื่อนี้เขาก็บอกว่าบางคนเนี่ยอาจจะชอบเปลี่ยนรถไปเรื่อยๆนะฮะตามเทคโนโลยีที่เพิ่มขึ้นในปัจจุบันนะฮะแต่เขาบอกว่ามันไม่ใช่นายเชฟเพิร์ดนะครับซึ่งจงรักภักดีกับรถ Toyota เรียกว่าเหลือเชื่อเลยทีเดียวนะครับซึ่งเรื่องราวที่เราเล่าเนี่ยก็คือเป็นเรื่องราวของปี 2007 นะฮะที่นายเชฟเพิร์ดเนี่ยเขาสามารถวิ่งได้เกิน 1 ล้านไมล์นะฮะแล้วก็ Toyota ทำบางสิ่งบางอย่างที่เรียกว่าน่าเหลือเชื่อนะฮะโดย Toyota มอบรถยนต์ทันดราให้อีก1คันฟรีๆเลยนะฮะเรียกว่าเป็นการโปรโมทให้กับรถยนต์ตัวเองทำโฆษณาได้แบบสุดยอดเลยนะฮะในปี 2016 ที่นายเชฟเพิร์ดเนี่ยจะมาซื้อรถเพิ่มเติมนะฮะ Toyota บอกว่าเฮ้ยนายวิ่งขนาดนี้ตั้งแต่ปี 2007 เนี่ยจนมาถึงปี 2016 เนี่ยฉันให้ฟรีๆไปเลยอีกคันหนึ่งนะครับ โดยรุ่นใหม่คันนี้เนี่ยเขาให้กับนายเชฟเพิร์ดเนี่ยโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆเลยนะครับ จนกระทั่งปี 2025 นะฮะนายเชฟเพิร์ดเนี่ยก็กลับเข้ามาในศูนย์นี้อีกครั้งนะครับแล้วเขาเล่าให้กับทางศูนย์ Toyota ว่า ข่าวคราวเกี่ยวกับรถยนต์ของเขาที่วิ่งเนี่ย เขาก็สามารถวิ่งได้เกือบๆที่จะ 1 ล้านไมล์อีก 1 รอบนะฮะแต่ว่ารอบนี้เนี่ยเขาไม่ได้ใช้รถที่ Toyota นั้นให้เขาไปนะฮะแต่ว่าเขาไปซื้อรถยนต์มือ 2 ปี 2014 นะฮะอีกคันหนึ่ง แล้วก็วิ่งพร้อมๆกันนะฮะเขาบอกว่ารถที่ Toyota ให้รางวัลมาเนี่ยเขาเก็บไว้วิ่งส่วนตัวชิวๆนะฮะแต่ว่าเขาเอารถมือ 2 ยี่ห้อ Toyota รุ่นทันดราเนี่ยนำมาวิ่งนะฮะแล้วเขาก็เล่าให้ทางศูนย์บริการฟังว่าเฮ้ยคันนี้เนี่ยก็วิ่งได้อีกนะฮะเกือบๆที่จะ 1 ล้านไมล์กันเลยทีเดียวนะครับโดยรถยนต์ทันดราคันที่ 2 ของนายเชฟเพิร์ดเนี่ยวิ่งไปแล้วเกือบๆที่จะ 1 ล้านไมล์นะฮะแล้วเขาก็พูดให้ฟังว่ารถรุ่นนี้เนี่ยประสิทธิภาพดีมาตลอดเลยนะครับแล้วก็ไม่มีปัญหาเกี่ยวกับเครื่องยนต์ใดๆแต่ว่ารอบนี้เนี่ยอาจจะต้องมีการติดตั้งระบบเกียร์นิดหน่อยนะฮะเมื่อวิ่งไปประมาณ 860,000 ไมล์ครับท่านผู้ชมโอ้โหปกติบ้านเราวิ่งกันนะฮะ 100,000 กิโลเนี่ยก็แทบที่จะต้องเปลี่ยนเกียร์กันแล้วนะฮะแต่ว่า Toyota รุ่นทันดรารุ่นนี้เนี่ยเขาบอกว่า 800,000 ไมล์นะฮะ หรือว่าประมาณ 1,200,000 กิโลครับท่านผู้ชมถึงค่อยที่จะมาเปลี่ยนระบบเกียร์ใหม่นะฮะโอ้โหแบบนี้เนี่ยโคตรน่าให้อภัยนะฮะถ้าเกิดต้องเปลี่ยนเกียร์ตอน1ล้านกิโลนะโอ้โหถือว่า Toyota อาจจะไม่ได้มีเทคโนโลยีที่เรียกว่าล้ำเหมือนค่ายจีนนะฮะแต่สิ่งที่ Toyota มีเนี่ยคือความเด็ดขาดของความคงทนนะฮะโอ้โหเรียกว่านายเชฟเพิร์ดเนี่ยถือว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้แบรนด์ Toyota อย่างแท้จริงเลยนะครับ ซึ่งสื่อในสหรัฐอเมริกานะฮะที่ชื่อว่า Pick Up Truck Talk นะฮะก็ได้แชร์เรื่องราวนี้เนี่ยเป็นครั้งแรกพร้อมกับการถ่ายภาพของนายเชฟเพิร์ดนะฮะรุ่นทันดราปี 2014 นะฮะหลายภาพทางโซเชียลมีเดียนะฮะแม้ว่ารถกระบะคันนี้เนี่ยจะวิ่งมาเป็นระยะทางไกลแต่ก็ยังคงอยู่ในสภาพที่ดีแม้ว่าจะดูเหมือนมีรอยบุบบ้างนิดๆหน่อยๆนะฮะแต่ว่าส่วนใหญ่โดยรวมก็ยังดีอยู่นะฮะแม้กระทั่งกระจังหน้าโครเมียมของเขานะฮะที่กันชนหน้าแล้วก็หลังก็ยังคงดูดีแล้วก็สวยงามอยู่นะครับ ยังไม่ชัดเจนนะฮะว่า Toyota เนี่ยเขาทราบหรือไม่ว่านายเชฟเพิร์ดเนี่ยประสบความสำเร็จอีกหนึ่งครั้งนะฮะในการวิ่งได้เฉียดๆ1ล้านไมล์นะฮะแล้วเขาบอกว่าถ้าบริษัทรับทราบเรื่องตรงนี้เนี่ยก็อาจที่จะดีมากๆหากบริษัทเนี่ยจะจัดหารถกระบะคันใหม่ให้เขาอีกคันหนึ่งนะฮะโอ้โหเรียกว่านายเชฟเพิร์ดเนี่ยยิ้มแล้วยิ้มอีกกับค่าย Toyota โดยเฉพาะในศูนย์ตรงนี้ที่เขาไปถอยมานะฮะแล้วท้ายที่สุดเนี่ยมีเพียงไม่กี่สิ่งที่จะขายกระบะได้ดีกว่าความทนทานในโลกของความเป็นจริงนะฮะแล้วก็เรื่องราวของนายเชฟเพิร์ดเนี่ยก็เป็นเรื่องจริงที่ตีพิมพ์กระฉ่อนในสหรัฐอเมริกานะฮะถือว่าเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อมากๆเลยนะฮะ มีผู้ชายคนหนึ่งนะฮะวิ่งไป1ล้านไมล์1รอบนะฮะแล้วก็มาวิ่งอีกรอบหนึ่งซื้อรถรุ่นเดิมนะฮะแล้วก็วิ่งได้อีกเฉียดเฉียดล้านไมล์นะฮะโอ้โหถือว่าเหลือจะเชื่อเลยทีเดียวนะครับ โดยเครื่องยนต์ของเจ้า Toyota รุ่น Tundra ปี 2014 นะฮะที่ขายในอเมริกาเนี่ยก็จะเป็นเครื่องเบนซินธรรมดานะครับไม่มีรถยนต์ดีเซลนะฮะแล้วก็จะมีเครื่องยนต์ประมาณ 4.0 ลิตร 4.6 ลิตร แล้วก็ 5.7 ลิตรนะฮะแล้วก็เป็นเครื่อง V6 กับ V8 แรงม้าของมันก็ราวๆ 300 กว่าแรงม้านะฮะแล้วก็ออปชั่นก็คือไม่ได้พิเศษอะไรเหมือนค่ายจีนนะฮะเหมือนรถของจีนหลายๆรุ่นแต่ว่าสิ่งที่ Toyota มีแล้วนายเชฟเพิร์ดนี่ชอบมากๆก็คือในเรื่องราวของความทนของมันนะฮะจนถึงขนาด ใช้รถคันนี้เพิ่มเติมอีกคันหนึ่งแล้วก็จัดไปได้อีกถึงเกือบๆที่จะ1ล้านกิโลนะครับถือว่าสุดยอดจริงๆนะฮะ โดยรถรุ่นใหม่ของ Toyota รุ่น Tundra ก็มีเหมือนกันนะฮะในปี 2025 นี้นะฮะเขาบอกว่าเป็นรถที่เน้นลุยนะฮะและดุดันกว่าที่เคยที่ Toyota Tundra ปี 2025 เนี่ยมีมานะฮะเขาบอกว่ารุ่นนี้เนี่ยเน้นใช้งานหนักนะฮะเขาบอกว่ารุ่นนี้เป็นนักรบ ที่สร้างขึ้นเพื่อพาคุณไปผจญภัยสุดขอบโลกที่จะทำให้คุณประทับใจไม่รู้ลืมนะฮะอันนี้คือคอนเซปต์รถของเขานะครับแล้วเครื่องยนต์ของรถในปี 2025 เนี่ยก็จะประกอบไปด้วยเครื่องยนต์อันทรงพลังมากมายนะมีทั้งเครื่องยนต์ iForce 3.4 ลิตร Twin Turbo V6 358 แรงม้านะฮะแล้วก็มี iForce 3.4 ลิตร Twin Turbo 389 แรงม้าแล้วก็จะมี iForce Max นะฮะเครื่องยนต์ V6 Hybrid Twin Turbo 3.4 ลิตรแล้วก็แรงม้าถึง 437 แรงม้านะฮะคันนี้เนี่ยก็คือเป็นเครื่องยนต์ไฮบริดนะฮะสำหรับ iForce Max เครื่องยนต์ V6 ของเขานะฮะเรียกว่าไม่ค่อยเน้นแรงมากนะฮะ400 กว่าม้าเท่านั้นแต่ว่าสิ่งที่เขามีก็คือความทนนั่นเองนะฮะโดยเครื่องยนต์ไฮบริดเนี่ย ผสานเข้ากับการใช้น้ำมันเนี่ยเขาบอกว่าประหยัดน้ำมันเนี่ย20 กว่าโลลิตรได้เลยนะฮะเรียกว่าเจ้า Toyota Tundra เนี่ยถือว่าเป็นที่ชื่นชอบของคนในสหรัฐอเมริกามากๆเลยนะฮะตรงนี้ไม่แน่ใจว่าจะเอาเข้ามาในประเทศไทยหรือเปล่านะแต่ว่าถ้าเอาเข้ามาเนี่ยเพื่อนๆจำชื่อนี้ไว้เลยนะกับเจ้า Toyota Tundra ต้องหามาไว้ครอบครองนะฮะสำหรับวันนี้เราก็ฝากเรื่องราวอันน่าทึ่งไว้ประมาณนี้นะฮะเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกับ Toyota บ้างนะฮะถึงแม้ค่ายนี้เนี่ยจะไม่ได้มีออปชั่นที่เยอะแยะมากมายนะอาจจะไม่มีคำคุยมากมายว่าทำอย่างโน้นอย่างนี้ได้ปีนภูเขาได้ว่ายน้ำได้อะไรก็ตามแต่นะไม่มีระบบเลี้ยวรถ4ล้ออะไรก็ตามแต่นะแต่ว่า สิ่งที่ Toyota มีก็คือความคงทนแล้วก็ความประณีตในการทำงานนะฮะรวมถึงอะไหล่ก็พร้อมแล้วก็ ศูนย์บริการเนี่ยก็เตรียมสำหรับท่านผู้ชมทุกท่านรอทั่วประเทศนะฮะตรงนี้ค่ายจีนถ้าอยากที่จะขึ้นมาแข่งขันกับ Toyota เนี่ยก็ต้องพยายามพัฒนาในเรื่องราวของอะไหล่นะฮะรวมถึงศูนย์บริการให้ได้นะครับเพราะว่า Toyota เขามาดีจริงๆนะสำหรับเรื่องราวหลังบ้านตรงนี้นะแรกๆเราก็มองว่าเฮ้ย Toyota อาจจะเป็นบริษัทล้าหลังนะฮะเทคโนโลยีไม่ค่อยมีแต่พอมันมีข่าวบ่อยๆนะของค่ายจีนคนก็เริ่มที่จะหันกลับมามองค่ายญี่ปุ่นนะฮะว่าจริงๆแล้วค่ายญี่ปุ่นเขาก็มีผลงานบางอย่างที่ทำไว้ด้านหลังที่คนไทยเนี่ยไม่รู้อีกหลายอย่างนะโดยเฉพาะการทำอะไรของเขาที่สต็อกเผื่อหลายๆรุ่นนะฮะมันอาจจะเป็นเงินที่จะต้องจ่ายโดยที่คนไทยไม่รู้ก็ได้นะฮะเป็นต้นทุนที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาไม่ได้บอกเราก็ได้นะฮะแต่ว่าเขาใส่ใจกับการทำงานหลังบ้านเพื่อคนไทยทุกคนตรงนี้ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับสำหรับวันนี้เราก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกับเจ้า Toyota Tundra ก็พิมพ์ในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับ